สิบเรื่องไม่ดีที่ผู้เล่นเจอใน Brookhaven อี พี ที่เจ็ดนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ได้เอามาจาก อี พี ที่หกนะก็คือคลิปนี้นะ ซึ่งผมก็ไปอ่านมาประมาณสามร้อยกว่าคอมเมนต์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามีเรื่องไม่ดีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังจากคอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมเจอ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีในสังคมในแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกผมที แต่ก่อนจะคอมเมนต์ยกนิ้วอะไรก็ได้ขึ้นมากดไลค์หน่อยได้ไหมท่านผู้ชม เรื่องไม่ดีเรื่องแรกนะท่านผู้ชมเขาบอกว่าหนูเคยแต่งตัวอยู่แล้วมีคนหนึ่งขับรถผ่าน แล้วหนูก็อยู่บนรถเขาทำให้หนูแต่งตัวไม่ได้ ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าเคยโดนเหมือนกันนะท่านผู้ชม การที่เราแต่งตัวอยู่สมมุติว่าเราเข้าระบบแต่งตัวอยู่เราอยู่แบบนี้ใช่ไหมถ้าใครแบบขับรถผ่านเราเนี่ยเออสามารถลากตัวเราไปได้นะ ปัญหานี้ผมก็เจอบ่อยๆหรือผมเคยพูดไปใน อี พี ต่างๆแล้วหรือยังว่าเรื่องนี้ระบบการแต่งตัวในแบบนี้คนกวนเราได้เออมันทำให้เราเสียสมาธิในการเลือกเสื้อผ้านะยิ่งทุกวันนี้นี่มีระบบแต่งตัวใหม่นี่ทำให้การเลือกเสื้อผ้าแบบซับซ้อนกว่าเดิมนะท่านผู้ชมแต่มันก็ดีนะฟังก์ชันระบบการแต่งตัวใหม่แบบนี้เออผมก็ยังใช้ไม่ค่อยถนัดเลยวะนั่นแหละมันก็จะแบบทำให้คนแบบลากเราไปได้อย่างเช่นจักรยานอันนี้ใช่ไหมก็ไปตักคนขึ้นแล้วก็แบบกำลังแต่งตัวอยู่แบบถ้าลากตัวเราไปเงี้ยตรงนี้มันก็จะหายไปเลยนะท่านผู้ชมเออหลายๆคนอาจจะโดนนะอันนี้ก็ไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูนะหลายๆคนน่าจะนึกภาพออกสำหรับปัญหาแรกเราจะไปข้อต่อไปเลยแล้วกันก็กระโดดออกแล้วก็มาแต่งตัวใหม่หรือแบบออกเซิร์ฟเข้าเกมใหม่อะไรก็ได้นะท่านผู้ชมถ้าเจอคนประเภทนี้ที่แบบมากวนเราเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎเกมใช่ไหมล่ะเรื่องที่จะมามาตักตัวกันมาแบบมาขนคนอื่น <laughs> ออกมาเอาคนอื่นออกจากที่กำลังแต่งตัวอยู่เออมันก็ไม่ได้มีผิดกฎเกมอะไรนะแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องกวนกันในเกมนะเออคอมเมนต์ต่อมานะท่านผู้ชมนะผมเคยโดนคนล่องหนป่วนวางของเต็มบ้านเลยแต่ผมไม่รู้นะว่าไอ้เสือนี่มันยังแต่งได้หรือเปล่ามันเป็นไอเทมหายตัวหนึ่งหนึ่งหกสี่สามสามหกสี่ศูนย์สองสองเจ็ดเก้าสามเก้านี่ถ้าทรงผมลงก็เอาทรงผมออก ย่อตัวละครลงให้เล็กๆเสือมันก็จะจมนี่มันก็จะเจอไอเทมแต่งตัวแบบนี้แล้วก็แบบอารมณ์แบบเอาของไปวางขวางหน้าบ้านไงท่านผู้ชมใช่ไหมเอาของในกล่อง prop เออเพราะว่าทุกวันนี้มันก็มีไอเทมหายตัวที่ผมแนะนำนะเออใครอยาก <laughs> ไปแก้แค้นก็แต่งได้นี่เอาของไปตั้งขวางหน้าบ้านนี่สมมติสมมติอันนี้เป็นหน้าบ้านคนเออ เออเห็นไหมก็แบบเอาของไปตั้งขวางหน้าบ้านเห็นไหมเออก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าวะท่านผู้ชมมันเป็นไอเทมเสือตัวเล็กนะเห็นไหมถ้าเรากระโดดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เออหรือถ้าเราแบบขยายตัวละครเข้ามาเท่าเดิมเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนจะเป็นเสือเล็กๆนะเห็นไหมถ้าเราแบบลดขนาดลงเนี่ยมันก็จะไม่เห็นตัวแต่ถ้าเรากระโดดมันจะเห็นนะนอกจากเราจะวิ่งเฉยๆไม่มีใครเห็นเลยนะเว้ยเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมแบบเอามาปั่นกันท่านผู้ชมแบบเอาไปวางของขวางหน้าบ้านอันนี้ก็เพิ่งเป็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่ได้นานมานะไอเรื่องแบบไอเทมอะไรเนี่ยไอที่แบบล่องหนอะไรเนี่ยเออก็จะประมาณนี้ไอเทมล่องหนกลับมาเป็น Toner nine เหมือนเดิมแต่วิธีแก้เมื่อกี้ก็เออนั่นแหละก็แต่งตัวก็ไปวางของขวางเขาคืนก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้สอนให้ไปแก้แค้นนะแต่ก็แล้วแต่เออเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่อะไรก็ว่ากันไปถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้มีปนๆกันไปนอกจากผู้พัฒนาเขาจะทำให้ item ชิ้นนี้แบบไม่ bug อะไรแบบเนี้ยผมว่ามัน bug หรือเปล่า ย่อตัวละครลงทำไมมันทะลุลงใต้ map วะแนวไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต่อมานะท่านผู้ชมผมจะมาสมัครเป็นเชฟแล้วเขาก็บอกว่าไม่สมัครผมก็บอกว่าทำไมเขาก็บอกว่าไม่มีการสมัครแต่ด้านหน้าป้ายเขาเขียนว่ารับสมัครเชฟตกลงเขาก็แต่ผมครับอ๋อน่าจะอารมณ์แบบเขาไม่รับมันต้องทำยังไงกับเขาดีครับตอบด้วยนะครับอารมณ์แบบว่าเขาเปิดรับสมัครเขาเรียกว่าอะไรวะตั้งป้ายรับสมัครแต่แบบเขาเรียกว่าแบบแต่แต่คนไปสมัครแล้วก็ไม่รับนะผมก็เจอเหมือนกันเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะเออเนี่ยแบบสมมติว่าตั้งป้ายอะไรเงี้ยตั้งใหม่ไม่ตรงเออตั้งนี่ก็ได้อันนี้ยิ่งไม่ตรงเออแบบรับสมัครแต่แบบแต่ไม่รับคนอะไรประมาณนั้นสมมติเราจะมาสมัครงานก็ไม่รับแถมยังแบนเราอีกนะบางเหตุการณ์นะผู้ชมก็คือแบบอาจจะโดนแบนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไรเขาอาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้มันเขาก็เลยไม่อยากรับเราไปหาเพื่อนเล่นใหม่ก็ได้นะถ้าเกิดว่าแบบเขาไม่โอเคกับเราประมาณนั้นเขาเลือกที่จะไม่รับเราสมัครงานทำงานด้วยโอ้เจอบ่อยเหมือนกันนะผู้ชมสำหรับเหตุการณ์เนี้ยแบบรับสมัครงานแต่แบบอยู่เฉยๆมาแบนเราออกจากบ้านเลยไปแล้วก็แบบเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีผมก็โดนด่านะไปสมัครงานมันก็มีนะคนมีหลายรูปแบบนะท่านผู้ชมก็สุ่มๆเล่นเอาหาเซิร์ฟเล่นเอาก็ได้เออหาจนกว่าจะถูกใจเราเราก็แบบอาจจะเจอเพื่อนที่ดีอะไรประมาณนั้นผมก็เจอสังคมดีๆเยอะอยู่นะไม่ใช่แต่เรื่องไม่ดีนะเรื่องดีๆก็เยอะเหมือนกันแต่เรื่องไม่ดีก็เยอะเหมือนกัน ก็ไปหาที่ใหม่ไปหาที่ roleplay ใหม่อะไรก็ว่ากันไปเออจะประมาณนี้คอมเมนต์ต่อมานะท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้ยาวมากท่านผู้ชม ผมเคยเปิดรับบริจาคแมวแล้วมีคนมารับเลี้ยงแมวผมหลายคนมากแต่มีคนหนึ่งมาบอกผมว่าแมวโง่แมวปัญญาอ่อนผมเลยเรียกเพื่อนผมมาเพื่อนผมโหดอยู่แล้วเพื่อนผมก็ได้ทำการทำให้คนที่มาด่าโดนแบนกว่าจะถึงเช้าแต่คนที่ด่าบอกว่าตูไม่ยอมออกเกมหรอกตูจะเล่นทำทำไปเดี๋ยวก็ออกได้หรือแอดมินมาแก้ยังไงกูก็รัดจนมาถึงทุกวันนี้เขาก็ออกเกมไปแต่พอเขามาเล่นใหม่เขาก็โดนแบนกลางอากาศเหมือนเดิมอันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องการโดนแบนแล้วกันนะท่านผู้ชมผมจะมาพูดถึงเรื่องเออคล้ายๆว่าหลายๆคนก็ มาเอาแมว <laughs> ที่น้องคนเนี้ยรับเลี้ยงมาเอาแมวอ๋อเขาเปิดรับบริจาคแมวก็มีคนเอาแมวมาให้เลี้ยงอ๋อรู้แล้วรู้แล้วเนี่ยอารมณ์แบบสมมติว่าเปิดรับบริจาคแมวใช่ไหมมันจะมี prop สัตว์นี่เห็นไหมเออก็หลายๆคนก็เอาแมวมาให้น้องคนนี้เลี้ยงนี่สมมติว่ามีแมวเห็นไหมอาจจะเป็นแมวสีอื่นก็ได้แมวสีน้ำเงินเออหลายๆคนก็เอาแมวมาให้น้องคนนี้เลี้ยงเออเป็นการ roleplay ที่ดีเหมือนกันนะนี่อาจจะมาวาง prop แบบนี้ใช่ไหมเป็นแมวเป็นตัวแทนแมวการ roleplay แต่บางคนแบบอาจจะมาด่าคนอื่นไปพูดง่ายๆนะสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันก็เป็นการ roleplay นะแต่คน พูดง่ายๆเรื่องการด่ากันมันไม่สมควรมาด่าเลยแบบสมมติว่าแบบเคยแบบเห็นใครทำอะไรแบบ roleplay ก็ไปด่าเขานั่นนู่นนี่นะท่านผู้ชมแต่ในเคสนี้แบบโดนด่าว่าแมวโง่แมวปัญญาอ่อนคล้ายๆว่าแบบคนนี้เขาเข้ามาเขามาด่าเลยงี้เหรอมันมันเกินไปนะท่านผู้ชมสำหรับการด่ากันในเหตุการณ์บางทีเพราะว่าใครจะทำอะไรใครจะ roleplay สวมบทบาทหรืออะไรก็ไม่ผิดนะเพราะว่าแบบนี้มันก็ให้ roleplay อยู่แล้วใครจะทำอะไรก็ได้แค่อยู่ในกรอบของเกมนะท่านผู้ชมบางทีมันก็ไม่สมควรไปด่ากันนะเออถ้าแบบเรื่องบางเรื่องถ้าแบบน้องคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดเขาก็แบบเปิดรับบริจาคแมวรอคนมาบริจาครอคนมาเล่นด้วย roleplay ด้วยเออนั่นแหละก็จะเกิดการทะเลาะกันอะไรประมาณนั้นมันก็ค่อยๆคุยกันนะผมเห็นบ่อยมากนะใครทำอะไรในแบบนี้มักจะมีคนมาด่าเราเว้ยคล้ายๆแบบว่าเขาไม่พอใจในสิ่งที่เขาเห็นนะคนประเภทนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะตัดสินออกไปโดยการที่แบบมาด่าเลยประมาณนั้นเออก็แบบเขาไม่ชอบประมาณนั้นมันก็ทำให้เขาแบบไม่ดูดูไม่พอใจเขาเขาก็ด่านะเขาไม่เลือกที่จะพูดอะไรดีๆนะเขาเลือกที่จะด่านะคนประเภทนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะก็ <laughs> ผมแนะนำให้เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่อย่างเดียวแหละเออหรือไม่ก็ไม่ต้องไปสนใจเล่นในเซิร์ฟเดิมแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรประมาณนั้นเจอบ่อยมากท่านผู้ชมคนประเภทนี้ไอ้ทำอะไรไม่ถูกใจก็ด่าวินกรรมทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเออแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเฉยโดยการมาด่าชาวบ้านเวรกรรมโคตรร้อนโอเคเรื่องต่อไป มีคนเปิดร้านหนูเดินเข้าไปแล้วขอซื้อผัดกะเพราเขาบอกว่าขายไอติมแต่ป้ายร้านเขาบอกว่าอาหารตามสั่ง <laughs> แล้วเขาก็แบน เอออันนี้เป็นการสื่อสารที่แบบผิดพลาดนะท่านผู้ชมซึ่งมันแบบว่าอารมณ์แบบเปิดร้านอาหารใช่ไหมแต่แบบแต่สมมติอันนี้เป็นร้านอาหารก็ได้น้องเขาจะไปสั่งผัดกะเพราเพราะว่าเขาเขียนว่าอาหารตามสั่งใช่ไหมอาจจะเห็นอาจจะเห็นว่าเป็นแบบอาหารตามสั่งแต่น้องเขาก็ไปสั่งแต่พอไปถึงอ้าวไม่ค้าไม่ขายขายไอติมนี่อาจจะตั้งป้ายว่าอาหารตามสั่งแล้วก็นี่แล้วก็มีรถไอติมวางไปดิ <laughs> เห็นไหมอาจจะขายอาหารตามสั่งแต่แบบขายไอติมแล้วอยู่เฉยๆคนไปสั่งอาหารตามสั่งแทนที่จะบอกว่าไม่มีก็ได้เดี๋ยวนั้นไปแบนเขาเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคนที่เปิดร้านแล้วเราจะไปซื้อของแล้วเราก็โดนแบนเนี่ยผมโดนบ่อยมากผมก็โดนแบนนะเวลาไปสั่งกับข้าวหรือไป roleplay ไปเล่นอะไรนี่ผมก็โดนแบนคาบ้านเหมือนกันนะ <laughs> แบบเข้าไปแบบจะสั่งอาหารยังไม่ได้พิมพ์ยังไม่ได้พูดเลยเออบางคนแบบเห็นเราเป็นเบคอนเห็นเราเป็นตัวละครที่แบบแต่งไม่ถูกใจเขาเขาก็จะแบนเราเลยนะผมก็เจอบ่อยเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะแต่มันก็ไม่ผิดใช่ไหมที่เขาแบนเราเขาเลือกที่จะแบนเราได้นะเว้ยเพราะว่ามันไม่ได้ผิดกฎเกมใช่ไหมแบนเราออกจากบ้านอะไรแบบเนี้ยเออก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างผมก็ไม่เคยชอบนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็ไปหาเพื่อนเล่นใหม่ก็ได้จะมีคนแบบนี้เยอะอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎเกมอยู่ดีท่านผู้ชมเขาเลือกที่จะแบนเราได้เพราะว่าเราเข้าไปในเขตของเขาแล้วเออแต่เราก็ต้องยอมรับได้โดยการที่แบบไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปคุยนะอืมเพราะไม่อยากให้ไปแบนกันมั่วซั่วนะแต่ผมก็โดนแบนบ่อยอยู่แล้วก็ไปแบนชาวบ้านเขาบ่อยเหมือนกันบางทีอะนะ <laughs> ใครที่ชอบมาปล้นบ้านฉัน เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมหนูเคยสร้างบ้านแต่มีคนมาขออยู่บ้านแล้วเขาก็มาปล้นแล้วก็มาด่าหนูอีกพอแบนมันมันก็เอาของมาวางขวางหน้าบ้านอะไรประมาณนั้นมั้งเท่าที่ผมสรุปใจความได้มีคนมาขออยู่ด้วยแล้วก็ยูเชก็มาด่าแล้วก็มาปล้นบ้านอีกเออเหตุการณ์แบบนี้ก็มีเนาะอันนี้ก็แปลกดีนะ <laughs> ไปขออยู่กับเขาผมจะเอาเงินมาทำไมผมจะเอาระเบิดแบบมาปล้นบ้านเขาไม่พอนี่รู้ว่าผมมาอยู่บ้านคนอื่นมาปล้นบ้านเขาไม่พอแล้วก็ไปด่าเขาอีกนี่ปล้นบ้านตู้เซฟบ้านหลังนี้โคตรง่ายเลยปล้นไม่พอก็มาด่าเขาอีกโอ้เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมไปขอเขาอยู่เว้ยแล้วก็ไปปล้นแล้วก็ไปด่าเขาแล้วก็เอาของไปขวางหน้าบ้านเขา ของขวางหน้าบ้านน่าจะพวกของของพ็อปอะไรพวกนี้เออนี่เห็นไหมไปขวางหน้าบ้านโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่ดีนะท่านผู้ชมก็ไปอยู่ในพื้นที่ของเขาก็ไม่พอใจอยู่เฉยก็ไปปล้นปล้นไม่เท่าไหร่ก็ไปด่าด่าไม่เท่าไหร่ก็เอาของมาขวางหน้าบ้านอีกก็ผมก็แนะนำเหมือนเดิมหาเซิร์ฟใหม่หรือไม่ก็ไม่ต้องไปเล่นกับคนคนนั้นต่อนะท่านผู้ชมถ้าเขาแบบทำไม่ดีต่อเราใครไม่ดีกับเราเราก็ปล่อยไปเลยเออไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกผมว่ากับเหตุการณ์นี้มันก็ค่อนข้างแย่นะเสียความรู้สึกนะเราให้เขาเข้าบ้านเรานะแต่เขาแบบกลับทำกับเราคืนแบบโดยที่การมาด่าเราแล้วก็มาวางของขวางหน้าบ้านเราแต่ในที่พูดผมพูดไปเนี่ยน่าจะเป็นการด่ากันนะผิดกฎเกมอะไรประมาณนั้นแต่การวางของขวางหน้าบ้านไม่ได้ผิดกฎเกมนะแต่มันก็อยู่ในหมวดหมู่ของการกวนกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ระบบนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะการวางของใส่บ้านคนอื่นน่าจะมีแบบการที่แบบว่าแบบลูมลูมกันก่อนอะไรประมาณนั้นค่อยวางของได้อันนี้ผมก็ยังให้เป็นแบบนั้นในอนาคตนะแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขายังไงนะเกี่ยวกับการวางของเออไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราต้องยอมรับเขาเราอยู่ในพื้นที่ของเขาหมายถึงมาอยู่ในพื้นที่ของเขาก็คือเกมของเขาเออเขาจะปรับเปลี่ยนยังไงเราก็ต้องปรับตัวเล่นตามเขาเออเพราะตามผู้พัฒนาที่เขาปรับเกมอะไรประมาณนั้นอืมก็จะไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะก็สำหรับข้อเมื่อกี้ก็ถ้าเกิดว่าแบบเออเดี๋ยววางของขวางหน้าบ้านใช่ไหมท่านผู้ชมหาจุดในบ้านจุดหนึ่งไว้มันจะมีจุดคำว่าลบ prop ใช่ไหมนี่สมมติว่าแบบท่านผู้ชมอาจจะมี prop คนอื่นก็ได้บังเกอร์อะไรเงี้ยเออเนี่ยวางวางขวางหน้าบ้านแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยอาจจะวางขวางข้างนอกท่านผู้ชมมากดตรงนี้นะนี่มันจะลบ prop ออกหมดเลยนี่เห็นไหม ผมกดลบปั๊บมันก็จะลบลบทุกอย่างเลยนะ prop ที่วางอยู่เออนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเขามาอยู่บ้านเราเขามาด่าเราเราก็แบนคนนั้นออกจากบ้านก็ได้เอออันนี้ก็คือวิธีแก้นะไม่ต้องไปสนใจเขาเขาก็จะไม่มายุ่งกับเราเองหรอกอืมประมาณนั้นมันก็ลบ prop ได้โอเคโอเคเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่าหนูเคยเล่นอยู่ดีๆหนูก็โดนกวนต่างๆค่ะเช่นหนูสร้างบ้านแล้วก็มีคนนำบล็อกมาวางคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยมันทำให้บ้านหนูดูรกค่ะแล้วมองไม่เห็นและขับรถบังบ้านก่อกวนคนแบบนี้อย่าให้มีเลยค่ะใครเจอแบบนี้บ้างก็มีคนบอกว่าเคยเจอเหมือนกันตอนนั้นด่าแรงๆ <laughs> แล้วก็อยากด่าแรงๆแล้วก็เดี๋ยวแมปก็แบนมันอะไรวะก็อารมณ์แบบว่าอารมณ์เหมือนข้อเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมแต่อันนี้มีการจอดรถขวางหน้าบ้านนะแบบการจอดรถขวางหน้าบ้านผมไม่รู้ว่ามันแบนรถออกไปได้หรือเปล่าวะถ้าเกิดว่าเราลบ prop ลบอะไรมันมันลบรถออกไปได้ป่าวะอันนี้เป็นรถผมนะไม่รู้มันลบได้หรือเปล่าปังลบไม่ได้ <laughs> เออจอดรถขวางหน้าบ้านแล้วก็เอารถเอารถเรามาชนรถเขาออกก็ได้ท่านผู้ชมสมมติว่ามีใครมาจอดรถขวางเราเราจะเอารถไปชนออกได้ไหมวะน่าจะชนออกยากท่านผู้ชมหรือไม่ก็ลบจุด spawn บ้านไป spawn บ้านใหม่เลยก็ได้ผมว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ที่แบบเอารถมาขวางหน้าบ้านนะถ้าเอากล่อง prop มาขวางหน้าบ้านมันก็ลบ prop ได้ใช่ไหมล่ะนี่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 ชนชนรถออกแบบนี้เลยนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนี่มาจอดขวางหน้าบ้านเราเหรอสมมติว่ามาวางของในกล่อง prop ก็แบบเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมนี่นำอะไรมาวางแล้วก็ไปลบออกเหมือนเดิมหาจุดที่มันเป็นหน้าตาแบบเนี้ยแล้วก็กดตรง prop ตรงนี้นี่มันก็จะลบออกเองก็ถือว่าดีนะระบบเนี้ยก็ถือว่าข้อนี้มันคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ผมก็ลืมดูว่าที่ผมยกตัวอย่างมาอันนี้ก็ต้องขออภัยนะมันก็คล้ายๆกันกับเหตุการณ์นั้น อืมไปไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าโอ้โหยาวมากที่จริงเลยนะ Roblox Brookhaven นี่มันอิสระเราสามารถแต่งตัวสวมบทบาทหน้าที่ฐานะคือยังไงก็ได้แล้วแต่เจอคนมาด่ามาดูถูกเราหรือพูดกระทบบั่นทอนจิตใจเราก็ไม่เข้าใจนะว่าเราจะทำอะไรก็ได้ไม่เดือดร้อนหรือไปทำตัวยิงยโสใครก็อาจจะไปเจอพวก toxic กันนะแต่บางแค่บางคนก็เพราะนิสัยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางทีแอดมินควรเข้ามาดูหน่อยนะครับว่า มันยังไม่เชื่อว่า Roblox Brookhaven นี่มันเหมือน แบบอื่นๆหรือยังมีคนดี อืมอารมณ์แบบ ทุกคนนะเว้ยต่างคนต่างนิสัยต่างจังหวัด <laughs> ต่างประเทศหรืออะไรก็ช่างที่เราเล่นกันเนี่ยพูดถึงคนไทยแล้วกันอืมแต่มันก็อาจจะมีแล้วคนไทยที่บางคนที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเอออาจจะอยู่ในไทยอาจจะอยู่ในไหนมันก็เติบโตมาไม่เหมือนกันนะแต่ละคนสังคมอะไรก็ว่ากันไปทำให้นิสัยแต่ละคนมันต่างกันและหลายๆคนเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันอะไรประมาณนั้นก็อาจจะไปพบปะสังสรรค์กันมันอาจจะมีหลายๆคนที่นิสัยแบบทั้งดีและไม่ดีชอบด่าคนอื่นแล้วก็ไม่ชอบพูดกับคนอื่นหรืออาจจะเฮฮาเอออาจจะพูดน้อยพูดเยอะด่าเก่งด่าไม่เก่งมันก็มีเยอะแยะมากมายมันก็จะทำให้สังคมเกมนี่มัน มันอาจจะดูวุ่นวายในบางทีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีคนบางประเภทที่แบบ ชอบกวนคนอื่นด่าคนอื่นอะไรแบบนี้ แต่ฉันก็ชอบไปกวนชาวบ้านเหมือนกันนะแล้วก็โดนด่าอันแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมก็ปวดแค่ในเกมแต่บางคนอาจจะกลับจริงจังนะท่านผู้ชมอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบด่ากันจริงจังจนแบบแบบเส้นเลือดขึ้น <laughs> ก็ถือว่าแบบค่อยๆคุยกันนะบางทีนะพวกแกอย่าไปจริงจังอะไรมากนะกับเกมนะท่านผู้ชมบางคนมันอาจจะไปลามถึงชีวิตจริงเนี่ยอย่านะท่านผู้ชมแล้วก็เกมให้มันจบที่เกมให้มันจบแค่ ตัวละครในเกมนี้ก็พอนะก็มีเหตุการณ์ชกต่อยกันก็มาต่อยกันแค่ในเกมก็พอนี่ก็ต่อยกันแค่นี้ <laughs> เออไม่ต้องไปอะไรมากนะเออมันเป็นเกมใช่ไหมอันนี้ผมพูดถึงในหัวข้อที่น้องก็พูดมานะท่านผู้ชมข้อต่อมานะท่านผู้ชมนะผมทำงานเป็นทหารใน Brookhaven และโดนเพื่อนที่เป็นตำรวจจับไปเข้าคุกแบบไร้เหตุผลผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เพื่อนก็บอกผมว่าผมพกอาวุธปืนในเกมและผมก็แหกคุก เออนี่เป็นการ roleplay นะอย่างน้อยน้องเขาก็ไปติดคุกใช่ไหมล่ะน้องก็ถือปืนแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าติดคุกในสำนักงานตำรวจ Brookhaven ของเรานี่ก็คือมันสามารถออกจากคุกได้นะเว้ยก็คือบางคนอาจจะไม่รู้นี่ผมจะมาพูดถึงเรื่องแหกคุกแล้วกันเขาเพื่อนเขาบอกว่าน้องแหกคุกออกมาได้ ก็คือถ้าเราเข้าไปใช่ไหมนี่เราเข้าไปได้แล้วกดเปิดประตูกดปุ่มน้ำเงินแล้วก็ปิดตัวเองได้เห็นไหมเออมันอาจจะมีการแหกคุกโดยการขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมนี่ นี่มันสามารถแหกคุกได้มันก็ไม่เชิงว่าถูกขังร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนี่ก็ออกตรงเนี้ยเห็นไหมก็จะมาทะลุข้างๆโรงพักเห็นไหมก็ออกมาได้เราสามารถก็เปิดปิดประตูได้แหละอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานของหลายๆคนนะอาจจะมีผู้เล่นใหม่มาดูผมก็จะทำให้ดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยจะเปิดตรงนี้ได้เอาตัวเองออกจากคุกได้ <laughs> เออก็ถือว่าน้องเขา roleplay นะคนเมื่อกี้ที่เขาบอกมาว่าเขาโดนจับเออก็ถือว่าไม่มีอะไรมากหรอกไม่เชิงว่าเรื่องไม่ดีหรอกอาจจะเป็นการโดนแกล้งกันแบบติดคุกแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะบางคนอันนี้ผมก็มาพูดเสริมไม่ใช่อืมมาดูข้อต่อไปกันเลยผมเคยข้อนี้น่าจะหนักนะผมเคยโดนด่าว่าอีกระเทยผมก็บอกเขาไปว่าผมเป็นผู้หญิงแต่เขาก็ยังพิมพ์แบบเดิมและมีอีกอย่างคือผมกำลัง roleplay ขายของกับเพื่อน และมีคน และมีคนเอาบ้านในกล่องและมีคนไปวาง น่าจะแบบมีคนเอาของไปวางหน้าบ้านทั่วนะเหมือนกันค่ะหนูก็ไล่แบนแต่ว่าเขาวิ่งหนีแต่ก็โชคดีเพื่อนกดแบนมันแต่ของที่มันวางก็ยังมันก็หายอยู่ ผมจะยกตัวอย่างข้อนี้แล้วกันการการไปด่ากันในการเชิงเหยียดมันก็ไม่ดีนะสำหรับเรื่องการเหยียดทุกอย่างเลยผมก็ได้พูดไปแล้วว่าเรื่องการที่เราจะไปกดคนอื่นให้ต่ำลงและทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นในคำพูดของตัวเองที่ไม่ดีต่อคนอื่นเงี้ยมันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเลยนะท่านผู้ชมเราด่าเขาเราก็ไม่สบายใจหรอกผมเชื่อนี่การด่าเพราะอารมณ์เฉยๆบางทีเราไปด่าคนอื่นถ้าเราโดนด่ากลับเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูแย่ใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละการเหยียดกันนะท่านผู้ชมก็ไม่ดีหรอกข้อนี้ผมก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแล้วกันผมก็พูดตามที่ผมเห็นนะกันพูดตามเนื้อผ้าของเราเออก็คุยกันดีๆนะไม่ต้องไปด่ากันหรอกไปกดคนอื่นให้ดูต่ำลงเพราะคำพูดของตัวเองไงคำพูดก็ดูต่ำอยู่แล้วก็ไปด่าคนอื่นให้มันทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นมันมันก็ไม่ได้เรื่องที่ดีใช่ไหมล่ะ ถ้าด่าแล้วสบายใจนั่นก็แล้วแต่จะคิดเอานะท่านผู้ชมไปด่าคนอื่นแล้วพอตัวเองโดนด่ากลับอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเออนั่นแหละเขาเรียกว่าโดนมาโดนกลับมันก็จะได้เข้าใจความรู้สึกบางทีการด่าการทะเลาะกันก็จะประมาณนี้นะสำหรับ อี พี นี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีในแบบเนี้ยเออเดินกันไปกับมา <laughs> ฉัน มาท่านผู้ชมไม่ได้ขอจบคลิปวันนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์กัน subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วกับผมบ๊ายบายจัดไปโอเค ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว